เจียวกระเทียมจ้า มื้อนี้จะไม่ให้มันไหม้นะคะ เจียวกระเทียมมื้อนั้นไหม้เนาะ มื้อนี้ก็เลยตั้งสติใหม่ แล้วจะบ่ย่างไปไส สิเฮ็ดจนว่ามันแล้ว ตั้งสติมาหลายมื้อแล้ว หองก็ได้เฮ็ดมื้อนี้ ใช้เครื่องปั่นจ้ะ คร้านโขก ปวดแขน ก็เลยเอาเครื่องปั่น ปั่นจ้า มื้อนี้บ่ไหม้จ้ะ แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ไหม้ แล้วก็ใส่ มันมีเตาไฟฟ้าข่อย มันมีอัน มันแบบไฟฟ้าเนาะ มีสามเบอร์ สามเบอร์ ข่อยก็กดเบอร์ 3 เลย กระเทียม เอ้ย กระทะตั้งไว้ เทน้ำมันพืชลงไป มันเดือดๆ เขาก็ลงเลย นี่ก็จะเหลืองนะ ก็จะเบาแสะ ก็จะเบาเบอร์ไว้นะ เบอร์ 3 นะ ก็จะใส่สักเบอร์ 2 พอไหม เบอร์ 1 ไฟอ่อนๆ ไว้ เบอร์ 1 ครึ่ง มีสามเบอร์เนาะ เตาข่อย แต่ละบ้านเตาไม่เหมือนกันนะจ๊ะ บางบ้านอาจจะเหมือน แต่ของข่อยมีสามเบอร์แหม เบอร์ 1 2 3 สินะ เบอร์ 1 เบอร์ 1 ครึ่ง เบอร์ 2 เบอร์ 2 ครึ่งสินะ อันนี้ใส่เบอร์อ่อน ก็คือเบอร์ 1 จ้ะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์ 1 เจียมกระเทียวอ่างค่ะ <laughs> เอามีหน้าอ่างแล้ว อ่าง เพราะว่าหยังมื้อนั้นก็เฮ็ดอะนะ เกือบไหม้เฮือนไหม้ซานเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้แม่ใหญ่อันนี้ โอ้ย วันนี้ทำไมเป็นก้อนเป็นก้อน เพราะค่อยไม่ได้โขลกจ้ะ อันนี้ก็เป็นได้คือกัน แต่โขลกจะสวยกว่านะคะ โขลกด้วยสาก ด้วยครก มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ข่อยปั่นจ้ะ ข่อยสะดวกแบบนี้ ก็ปิดไฟเลยจ้ะ เบอร์ 0 เลย เตาก็ดำๆ จะได้ขัดเตาวันนี้ นี่แหละจ้า ไม่ไหม้นะคะ รอบนี้ บ่ไหม้จ้ะรอบนี้ รอบนี้ผ่าน